สามราศีวันนี้เราจะมาเคลียร์ชัดผ่านเดือนนี้ไปแล้วครับต้องบอกเลยว่าดวงดีขึ้นมากเลยครับเตรียมแจ้งเกิดได้เลยพลังของดวงดาวจะพาดวงชะตาเปลี่ยนครับดาวดีๆเคลื่อนเข้าหาดาวร้ายๆย้ายออกส่งผลทำให้ฟ้าหลังฝนย่อมสดใสเสมอครับจำเอาไว้เลยดวงชะตาของคุณจะดีขึ้นทันทีได้แก่สามราศีนี้ครับสำหรับผู้ที่เกิดราศีกรกฎครับขอแสดงความยินดีด้วยครับสิ่งที่คุณลงทุนลงแรงเอาไว้นะครับก็จะเริ่มผลผลิตออกดอกออกผลแล้วนะครับการงานมีความก้าวหน้าครับเรียกได้ว่าชีวิตหลังจากนี้เริ่มมีความมั่นคงขึ้นครับและที่สำคัญครับความเจ็บปวดที่ผ่านมาไม่ได้ทำให้ชีวิตของคุณพังแต่มันหล่อหลอมทำให้คุณมีความแข็งแกร่งขึ้นครับพอพ้นสิ้นเดือนนี้ไปแล้วครับดาวศุกร์ครับเป็นราชาโชคส่งผลทำให้การเงินการงานความรักมีความลงตัวมากครับนอกจากนี้คุณจะกลับมายิ่งใหญ่หายใจได้อย่างสบายอีกครั้งหนึ่งแล้วครับสำหรับผู้ที่เกิดราศีสิงห์ครับต้องบอกเลยว่าช่วงเวลาที่ผ่านมาคุณเจอแบบทดสอบจิตใจมาอย่างมากมายครับลองถามใจตัวเองดูนะครับว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้ บอกใบ้ไว้ครับว่าพอสิ้นเดือนนี้ไปแล้วครับพลังของดาวพุธที่เป็นเกษตราธิบดีนะครับจะทำให้ชีวิตของคุณมีความมั่นคงขึ้นมีเกณฑ์จะมีโชคลาภมีโปรเจกต์ใหม่ๆโปรเจกต์ใหญ่ๆเข้ามานะครับลูกค้าเก่าๆที่เคยติดหนี้ก็จะมาเคลียร์หนี้เดิมๆที่เคยค้างไว้ครับของที่เคยหายไปก็จะได้คืนศัตรูกำลังจะแพ้ภัยดวงชะตาของคุณแล้วครับขณะที่ชาวราศีธนูครับคุณเป็นคนที่ทำงานหนักอดทนและไม่บ่นด้วยครับเพราะเชื่อในการสร้างฐานะและความมั่นคงเข้ามาในชีวิตครับโดยเฉพาะช่วงนี้ครับชะตาฟ้าจะส่งผลลัพธ์ให้คุณเข้ามาอย่างไม่คาดฝันครับเรียกได้ว่าเหมือนชีวิตจะกลับมามีไฟอีกครั้งหนึ่งดวงแรงครับรับเงินรับทรัพย์แบบจัดเต็มกันเลยทีเดียวครับจากดวงที่เคยติดขัดจะเป็นดวงเปิดทรัพย์เปลี่ยนชะตาเรียกได้ว่ามาแบบฉับพลันกันเลยทีเดียวครับหากใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดบันทึกคลิปนี้เอาไว้ด้วยนะครับใครอยู่กลุ่มสามราศีนี้ครับรับผลคำทำนายขอให้เป็นจริงครับ